เบสคำสิงห์สุดโด่งดัง แฟนคลับ ชาวโคราชต้อนรับจนแน่นเอียด ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์หลังจากที่ได้มาเชียร์น้องชายอย่างน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์แข่งขันในงานฟุตบอลไอดอลลีกก็รีบขับรถต่อมาทำงานที่ตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ โดยงานนี้สาวเบสไปในตัวแทนของเอสโคล่าดื่มเอสสูตรใหม่รวยทอง ซึ่งทำเอางานนี้ได้มีพิธีกรอย่างโบถึงกับกล่าวชื่นชมสาวเบสในงานนี้อีกด้วย โดยต้องบอกเลยว่าตั้งแต่สาวเบสลงจากรถก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮาและรุมสาวเบสไม่หยุดเลยทีเดียว เพราะวันนี้สาวเบสมากับชุดที่ดูสวยเซ็กซี่แบบสุดๆ โชว์ความขาวออร่าและเรียวขาที่ยาวมากๆ เหมาะสมและล่ะคะที่ทางเอสจะอยากร่วมงานกับสาวเบสเพราะมีแฟนคลับรอถ่ายภาพและฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ความสวยหุ่นแซ่บแบบนี้สาวเบสก็พร้อมจัดเต็มในช่วงที่โสดแบบนี้นั่นเองค่ะ งานรุมงานปังซะขนาดนี้จริงๆนะคะสาวเบสทำงานต่างจังหวัดและในกรุงเทพตลอด แบบนี้จะไม่ให้เรียกว่างานชุกชุม จนเป็นปีทองของสาวเบสยังไงไหว ซึ่งขอเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับสาวเบสด้วยนะคะ คนอะไรช่างทำเอาทุกคนหลงได้ไม่หยุดเลยทีเดียว งานนี้ก็มีแฟนคลับมากมายต่างเข้ามาคอมเมนต์ เมื่อได้เห็นคลิปนี้อาทิตัวจริงน่ารักมาก สวยมากๆค่ะ คนเก่งขอให้งานปังๆ สวยแซ่บมาก โอ้ยสวยมากน้องเบส สวยและหุ่นดีมาก น่ารักจัง น่ารักมาก เซ็กซี่มาก สวยสับน้องสวยมากและอีกมากมาย เรียกได้ว่ามีแต่ความสวยเต็มไปหมดจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสเสมอ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ